ป้าแตงอะเหรอป้าแตงเขาไม่ เขาไม่ควรออกมาทำอะไรเลยด้วยซ้ำอะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนอยู่กับพี่โมมาตลอดเขาดูแลมาตลอด วันงานอะ ตั้งสามวันอะหายไปไหน
อืม
เขาเป็นแม่บ้านคุณพี่เป็นแม่บ้านอะคอยทำความสะอาดบ้าน
อือฮึ
คำว่าหาพวกอะเราเข้าใจ แต่หาพวกดีๆหน่อย เขาจะทำเป็นสมองเสื่อมจำไม่ได้เรื่องของเขาเพราะเราเคยไปบ้านพี่โม คงฝากบอกแค่ว่า วันนั้น เราได้ยินนะสิ่งที่เขาพูด
ห้าปีที่อยู่ดูแลไม่เคยเห็นนะคะอ่าพวกนั้นหนูรู้จักตอนสองเดือนสุดท้ายก่อนโมจะเสียชีวิตที่โมไปถ่ายละคร คุณชาย ค่ะก็มีว่าจ้างว่าจ้างฮิปโปนะคะ ขับรถพาไปละครค่ะแค่นั้นสองเดือนนะคะเพราะว่าพี่แตงดูแลโมมาทุกอย่างตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่คุณพ่ออยู่ จนคุณพ่อเสีย ก็มีแต่หนูแล้วก็เพื่อนๆชั้นสอง หนูไม่เคยรู้จักพวกนั้นนะคะอยากให้เข้าใจพวกเราด้วย
ป้าแตงอะเหรอ
ใช่
ก็รู้สึกว่า ป้าแตงเขาไม่ เขาไม่ควรออกมาทำอะไรเลยด้วยซ้ำอะ
อืม
ตอนที่คุณพ่อป่วยไม่ใช่ว่าหนูไม่ไปคุณพ่อนอนอยู่ข้างล่าง อีอามีนาก็ไปเยี่ยม
แล้วตอนนั้นโมเคยได้เจอป้าแตงไหม
เอาคุณพี่ก็เจอแต่เราเจอแบบผ่านไปผ่านมา เราไม่ได้แบบโมยอมรับโมไม่สนิทและโมไม่คุยโมไม่ได้อะไรด้วยอยู่แล้วเพราะว่า เราไปกับเราเราไปเป็นกลุ่มนะตอนนั้นเราก็ไปเยี่ยมคุณพ่อ อย่าบอกว่าโมไม่ดูแลอะไรเพราะว่า โมบอกแล้วว่าโม support พี่มาตลอดโมทำแบบนี้มาตลอดเป็นสิบปี แต่แค่หนูเป็นคนไม่ได้ประกาศว่าฉันทำอะไรบ้างเข้าใจไหม
อือฮึอย่างก่อนหน้านี้เนี่ย ที่เวลาโมให้สัมภาษณ์เนี่ยโมก็ไม่เคยพูดถึงชื่อป้าแตงขึ้นมาเลยถูกไหมคะ
ก็ ก็หนูหนูไม่สนิทหนูไม่ได้อะไรด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนอยู่กับพี่โมมาตลอดเขาดูแลมาตลอด วันงานอ่ะ ตั้งสามวันอ่ะหายไปไหน อ่านเขาที่ออกมาคุยในออยน่ะ ทอมนั่นน่ะ หายหัวไปไหนได้ข่าวมาว่าได้ข่าวว่ามาแค่วันเดียวแล้วในฐานะแฟนคลับด้วยมึงดูแลพี่กูไม่ใช่หรอ หายไปไหนอะ ในกลุ่มสตาฟแม่งไม่เห็นมีรายชื่อมึงเลย เข้าใจปะพี่
อือหืออือหือ
แล้วมานั่งพูดเปล่าเปล่า
อืม
อะไรวะเราก็งง
เออเนี่ยพี่กำลังจะถามว่า
แล้วป้าแตงบอกว่าป้าแตงดูแล
อืม
เขาเป็นแม่บ้านคุณพี่เป็นแม่บ้านน่ะคอยทำความสะอาดบ้าน
อือหือ
คอยดูแลคุณพ่อต่างๆเงินเดือนก็ต้องเท่าไหร่สองหมื่นห้า อ่ะเขาไม่มีสิทธิ์อ่ะเขาไม่มีสิทธิ์มาว่าฝั่งแม่แอนนากับฮิปโปด้วยพวกนี้เขาหาตังค์ให้พี่โมมาจ่ายเงินเดือนแม่บ้านไงคะ
แล้วโมเองได้คุยกับแอนนากับฮิปโปกับพุดเดิ้ลเรื่องนี้บ้างไหมคะที่เขาออกมาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยสิคะ ทุกคนก็ของขึ้นสิตลกมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงตัวเองก็เป็นญาติพี่ติ๊ก ตัวเองก็พี่โมเขารักพี่ติ๊กอย่างกับอะไรดี ไม่แปลกหรอกที่คุณแม่บ้านคนนี้เขาได้เข้ามาไม่แปลกเลย เราเข้าใจคำว่าหาพวกอะเราเข้าใจ แต่หาพวกดีๆหน่อย เราไม่ว่าเลยเลยถ้าจะมาหาพวกมาตีเราอะเราโอเค
แล้วโกรธไหมคะวันนั้นที่พวกเขาออกมาแถลงข่าวกันรวมถึงที่ป้าแตงมาพูดถึงเราแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยโกรธไหมคะ
นั่งขำ เออก็พูดได้หนอก็อืม ก็เข้าใจแหละ เขามาพูดแบบนี้เหมือนเขาฆ่าตัวเองฆ่ากันทั้งหมู่คณะเลยวันนั้นน่ะ อยากจะบอกป้าแตงว่าไม่ใช่ไม่รู้ว่าในงาน ในงานนะมีวันหนึ่ง โมเห็นป้าแตง โมก็เดินไปพูดแบบเราแค่คิดว่าเราเคยเจอเขาผ่านๆ เขาจะทำเป็นสมองเสื่อมจำไม่ได้เรื่องของเขาเพราะเราเคยไปบ้านพี่โม อ่า คงฝากบอกแค่ว่า วันนั้น เราได้ยินนะสิ่งที่เขาพูด เราเดินเข้าไปทักเขาว่าแหมไม่ทักไม่ทายหนูเลยนะ โมเดินเข้าไปอย่างนี้เลยพี่ในงานอะ เพราะเราคิดว่าเราเราทักทายได้ เราอะไรได้ เราเราเห็นตลอดเวลาที่พี่เขาเสียใจเราก็นั่งอยู่ที่ท่าเรือกับเขาเข้าใจไหม เราก็เดินไปทักแหมไม่ทักทายเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชอบหยิ่งใส่โมไปเลยพี่
คือปฏิกิริยาที่ป้าแตงทำใส่เราวันนั้นเหรอ
เออ ก็เงียบ เราก็เอ้าอะไรวะนึกออกป่ะพี่ เอ้าอะไรวะโมก็เดินไปหาฮิปโป ป้าแตงแม่งอย่างนี้อย่างงี้ก็คือยังไงคือไม่รู้จักกูไปเลยหรือยังไง แล้วพอเราเดินไปข้างหลังอ่ะ ป้าแตงก็พูดตามหลังมาอันนี้เรามารู้ที่หลังเพราะโมไม่ได้ยินป้าแตงมาพูดตามหลังว่า จะทักทำไมไม่รู้จักแม่อะไรวันนั้นถ้าโมได้ยินกับหูเอาจริงๆบอกป้าแตงด้วยว่าโมก็คงเดินกลับไปหาเขาทันทีถ้ามีอะไรให้พูดต่อหน้าอย่ามาพูดแบบนี้
คือเขาพูดเลยเหรอว่าจะมาทักทำไมไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออหนูว่าเดินไปทักเขาก่อนเลยแหมไม่ทักไม่ทายกันเลยนะอย่างนี้เลย ก็คิดว่าคนเคยเจอกันเนาะพี่นึกออกไหมแหมไม่ทักกูเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ยิงไม่มองหน้ากูซะงั้น อ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
แล้วมาพูดลับหลังแล้วออกมาด่าพวกฮิปโปพวกแม่แอนนาอีกนะ
เออ
ตลกแล้ว
อืม
เราเองเราก็อดทนกับคำพูดเขามาเช่นกันถ้าเขาไม่รู้ตัว บอกให้เขารู้ตัวทีว่าเรารู้นะว่าเขาพูดอะไรแต่เราไม่ได้อะไรด้วยเราจะถือว่าไม่อยากรู้จักก็ไม่อยากรู้จักแต่อย่ามา ทำแบบนี้และอย่ามาพูดถึง